มานี่มาเล่นตรงนี้ มาครอบครัวนี้ดีกว่ามา ให้เลือกว่าจะไปอยู่ครอบครัวไหนนะฮะ ครอบครัวของสมิธหรือว่าครอบครัวของมิลเลอร์นะครับซ้ายก็ได้สมิธ เย้เต้นก่อนเลยรับน้องหมามาเลี้ยง ตั้งชื่อว่าอะไรดีเนี่ย ตั้งชื่อว่า ชาลีก็ชาลี <laughs> เต้นกันหน่อยชาลี <laughs> วันแรกของการเลี้ยงน้องหมานะฮะ3 เดือน ทำไมไปเร็วจัง คือเกมนี้เนี่ยคล้ายๆกับ 100 Years นะครับ คือจำลองชีวิตอันนั้นคือเป็นคน <laughs> เอานี้เป็นน้องหมา เลือกเส้นทางต่างๆน่าจะอย่างนั้นเพราะว่ามีความดีกับความชั่วร้ายนะฮะ มี2ด้าน อาจจะเลือกได้ว่าจะไปทางไหน3 เดือนผ่านไปทำไมเราไม่โตขึ้นเลย อ๋อไปฉี่ที่สวนหรือว่าฉี่ที่คุณพ่อนะฮะ แต่ว่ามีให้เลือกมากกว่านั้นคือสามารถอึได้ อึใส่รองเท้า แต่ต้องดูโฆษณานะ มาจริงๆคือผมซื้อปิดโฆษณาไปแล้วนะ แต่นี่คือช้อยพิเศษนะครับ เรียบร้อยฮะ เอาถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปโชว์เพื่อนๆด้วย <laughs> อยู่มา3 เดือนสร้างเรื่องซะแล้ว ต่อไป อันนี้คือได้สกอร์ อ๋อ สกอร์พิเศษ ต่อไปเดือนที่6เหมือนเดิมฮะ ทำไมไม่โตขึ้นเลย ทั้งลูกของคุณพ่อแล้วก็น้องหมานะฮะ นี่วิ่งเต็ม speed บวกอีก3 เดือน เดือนที่9อ๋อ นี่เกรดฝั่งชั่วร้ายเพิ่มขึ้นมาเหมือนกัน เล่นต่อ ในระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่กำลังหลับอยู่นั้น มีโจรย่องมาเข้าบ้าน เอาละหน้าที่ของน้องหมา แน่นอน เขาเลี้ยงไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ <laughs> เอ้าเมื่อกี้วาร์ปอยู่นอกเสียงอะไรเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ย นายคือใคร เฮ้ยมันก็ดีทั้งสองอันเลยนะปลุก คุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่าโจมตีจู่โจมเลย ปลุกดีกว่า ตื่นครับตื่นตื่นมีคนบุกเข้าบ้าน ตื่นครับ ตื่นถ่ายรูปก่อน เอาไม้มาจากไหน <laughs> คือเราปลุกก็โอเคนะใช่ไหม เขาจะได้จัดการได้ ต่อเลยแล้วกัน วิ่งอีกแล้ว วิ่งทีหนึ่งบวก3 เดือน เฮ้ยมีเวลาด้วย เวลาคืออะไร อ๋อโตขึ้นมาฮะนี่ กว่าจะโต วิ่งไปเก็บไปบวกอีก3 เดือน ปีหนึ่งแล้ว น้องหมาอยู่ได้ประมาณ10 ปีใช่ไหมโดยเฉลี่ย บ้านน้องหมาเอาอัปเกรดของได้ฮะ เอ้ยตกแต่งนี้เลยสระว่ายน้ำ อ้าวไม่เห็นมีสระว่ายน้ำเลย ที่เล่น อ๋อคือไม่ได้ตรงตามรูปต้องอัปเกรดเรื่อยๆ นี่ บ้านน้องหมาหรูกว่าบ้านคนอีก1 ปีแล้ว เอ้าทำไมอ่ะคุณพ่อคุณแม่ ผมไม่น่ารักแล้วเหรอ มาดูน้องชายนายหน่อย ฮะให้เลือกว่าจะเล่นกับเขาหรือว่าโจมตีบ้านหลังนี้ต้องมีเราแค่คนเดียวเอ้ยตัวเดียว Attack ก็จะดูรุนแรงไปอันนี้คือปะทุความโกรธออกมา อ๋อคือได้ทั้งสองฝั่งเลยฮะอันนี้ ได้แต้มสองฝั่งอ่ะนี่ขนาดซื้อปิดโฆษณาไปแล้วนะถ้าเลือกช้อยพิเศษคือต้องดูโฆษณาอีกรอบหนึ่งปะทุความโกรธคูผมโกรธแล้วนะงอนด้วย ทำอะไรเดินกลับเข้าไปปิดประตู <laughs> แล้วก็มานั่งบนโซฟานี่คือปะทุความโกรธของนายแล้วเหรองอนไงงอน เอาไม่ได้ถ่ายรูปลืมวิ่งต่อ ได้เกรดทั้งความดีความชั่วร้าย คือไม่ถึงกับขั้นชั่วโอ้เจอหมา3ตัวทำยังไงดีเปลี่ยนสายพันธุ์ <laughs> เปลี่ยนสายพันธุ์ได้ด้วยอ่ะ อันนี้น่าจะไซบีเรียนใช่ไหมคนเลี้ยงกันเยอะอันกลางอ่ะมา นี่ ซนกว่าเดิมแน่นอน บวกอีก3 เดือนครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการหนีเที่ยวและการซน โอ้โหทำไมโอ้แต่น้องใหม่อะแล้วผมล่ะผมยังอยู่ในครอบครัวไหมเนี่ย ผมยังมีตัวตนอยู่หรือเปล่า พังบ้านไปเลย <laughs> ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เอาละฮะพังบ้านไปเลย นี่แน่ต้นไม้เตะหมดเลย เตะคอมพิวเตอร์เตะตู้ทีนี้จะมีบ้านให้อยู่ไหมโอ้โหลอยได้ <laughs> กราฟิกสมจริงมาก วิ่งไปไกลแล้วตัวเล็กลง เป็นไงไม่สนใจผม ผมงอนแล้วถึงแม้ว่าจะงอนเขาก็ยังเลี้ยงเราอยู่นะฮะ โอ้โห ชุดใหม่ ไม่เอาอะธรรมดานี่แหละร้อน บวกอีก3 เดือน เย้1 ปี 9 เดือนแล้วฮะ มาเล่นที่ชายทะเล กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะฮะ มีให้เลือกอาบแดดอาบแดดทำไมน้องหมา ขุดหลุมหรือว่าว่ายน้ำว่ายน้ำดีกว่าว่ายน้ำถ่ายรูปก่อน วิ่งไปลงว่ายน้ำว่ายเป็นไหมเนี่ยยังไม่เคยฝึกว่ายเลยแต่ไม่แน่สัญชาตญาณ ลงไปแช่แค่เนี้ยเฮ้ยอย่าไปไกลคลื่นซัดมาเอา สรุปยังไงเนี่ยยังว่ายได้หรือเปล่าเห่าคลื่น แล้วก็วิ่งกลับ แค่เนี้ย เลี้ยงมาเป็นปีเอา โยนลงพื้น เลี้ยงมาเป็นปีเพิ่งจะพามาหาหมอโอ้ โอ้ทำไมเข็มมันอันใหญ่จัง หัวเราะด้วย <laughs> แน่นอนเราต้องเลือกอันที่ดีที่สุด กัดคุณหมอเลยถ่ายรูปไปด้วย กัดคุณหมอกัดมือฮะโอ้โหนึกว่าจะกัดขา เราจะไปเที่ยวกันเก็บกระเป๋าเลยได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวผมไปเก็บกระเป๋าก่อน ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ก่อนเที่ยวก็ต้องเต้นกันก่อนเก็บกระเป๋าฮะโอ้โหมีมินิเกม เราต้องจัดกระเป๋าของเราเองใช่ไหม โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เครื่องบินรุ่นไหนเนี่ย ยืนหน้าไว้นอกหน้าต่างนี้ด้วย เอาละฮะ เหมือนแบบเป็นเครื่องบินส่วนตัวเลย เลิกวิ่งได้ไหมเนี่ยเหนื่อยแล้วครับ ขอเบรกบ้างได้ไหมการวิ่ง วิ่งแทบทุกวันเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นข้างหน้ามีอะไรโอ้โห <laughs> แล้วเลี้ยวขวาก็ไม่ได้ ไปเดินชนเขาเองเอ้าโดนเลยเอาก็สมควรอยู่แล้วไม่หลบ ปกป้องเจ้าของ เอ้าเรื่องอะไรจะปกป้องเข้าร่วมด้วยเลยดีกว่า <laughs> นี่แน่เดินไม่ดูเดินไม่ดูขวามือก็เลี้ยวได้ทำผมเดือดร้อนไปด้วย ว่าไงครับคุณพ่ออ๋อจะคาบกระดูกให้คาบกระดูกปาไป ต้องไปเก็บโอ้เดือดร้อนอีกจะปาทำไมก็ไม่รู้ ยื่นให้ดีๆก็ไม่ได้โอ้ชน <laughs> อะไรเนี่ย ชนของเล่นล้มอย่าปาได้ไหมคุณพ่อขี้เกียจวิ่ง จะให้ก็ให้ดีๆสิ เต้นก่อนเต้นก่อนปิกนิกนี่ไปปิกนิกเที่ยวปิกนิกกับสาว มีสาวมาหาถึงในบ้าน <laughs> ให้น่ารักน่ารักใครมาวางของให้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น เอาละมีคู่แข่งแล้ว ไม่ อ๋อโดนเตะเราเป็นน้องหมาไม่สู้คน <laughs> ฉันยอมเป็นคนจากไปเองก็ได้ <laughs> โอ้ยงานประกวดน้องหมาเหรอครับโชว์น้องหมา อุ้ย ใส่ชุดด้วย ใส่ชุดเป็นปีศาจดีกว่า เอ้าทำไมอ่ะผมเป็นปีศาจแล้วผมไม่เท่เหรอ อ๋อได้ถ้วยได้ถ้วยน้องหมามาดู <laughs> น้องหมามายืนดู ไปเกณฑ์คนมาจากไหนไอ้เกณฑ์หมามาจากไหน ในระหว่างที่เดินอยู่ข้างถนนนั้น เกิดอะไรขึ้น หยุดดูอะไร บนถนนหรือว่าใส่เจ้าของ บนถนนก็ได้ขี้เกียจดูโฆษณาละ ปวดท้องครับอ่ะฮะ โอ้ลื่น <laughs> เจ้าของนิสัยไม่ดีอันนี้เป็นหน้าที่เจ้าของนะ น้องหมาเขาไม่รู้เรื่อง นี่เราเป็นอมตะใช่ไหมครับ <laughs> เราไม่โตขึ้นเลย เกิดอะไรขึ้นอีกเฮ้อ เอ้านี่ใครเนี่ยโอ้ยเอ้าลูกหมาฉันอยากจะรับเลี้ยงลูกหมาอ๋อลูกเราลูกเรา ลูกเราฮะ ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เลย ไปเลยนะนี่มันลูกเรานี่มันลูกผมไปซะเฮ้ยไปเห่าคนกันดีกว่าไหม อ๋อเวลาหมาคุยกันคุยเรื่องนี้กันใช่ไหม ไปเห่าคนกันดีกว่าไหมได้เลยแน่นอน ไม่พลาดแน่นอนวิ่งไปซะวิ่งไปซะพวกมนุษย์ <laughs> ในระหว่างที่มนุษย์กำลังว่ายน้ำทำไมใส่ชุดนี้ว่ายน้ำ เฮ้ยคนจะจมน้ำ จะไปกินข้าวขนมอยู่ตรงนี้เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เอาเจ้าของเจ้าของต้องช่วยก่อนช่วยเจ้าของ ผมฝึกว่ายน้ำมาแล้วไม่ต้องห่วงเจ้าของ ไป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 นี่ถูกฝึกมาอย่างดี น้องหมากู้ชีพอ้าวคุณพ่อก็อยู่โอ้โห ลูกตัวเองแท้ๆ ไม่ช่วยลูกเอาเตะเราอีกไหมเนี่ย อ๋อ มาโอมาโอมาขอบคุณ แหมเหมือนเป็นสคริปต์เลยนะ แทนที่จะช่วยลูกขึ้นมาก่อน โอ้โห มนุษย์ทำไมไม่สนใจผมแล้ว ไปเที่ยวกับแฟน อย่างนั้นพังห้องไปเลย เรื่องพังบ้านถนัดนัก หมอนเหมือนโซฟงโซฟา เศร้าจังเลยวันนี้ แมวนี่นี่มันแมว โอ้ยแมวก็น่ารัก แมว แมว กัดแมวเหรอ ไม่ได้สิ เกี่ยวกินแมว โอ้ทำไมมันมีแต่อันไม่ดีเนี่ย <laughs> เอาแค่กัดก็พอมั้ง โจมตีน้องแมว นี่แน่น้องแมวสู้กลับ น้องแมว <laughs> สุดท้ายวิ่งหนีแมว อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ไปประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ